เขาก็ทำตัวเหมือนกับไม่ยอมไม่เกรงกลัวกฎหมายเขาจะทำผิดกฎหมายอะไรก็ได้ ทุกวันนี้เราถูกตบตา จากเจ้าหน้าที่ วันนี้ตั้งใจเลยอยากจะมาพูดความจริงสักทีหนึ่งว่า สิ่งที่เราสหพันธ์และสิบสมาคมซึ่งได้ร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่ามีรถที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยอยู่จำนวนมากแล้วก็บรรทุกกันเกินจำนวน เกือบสองเท่าเขาก็ทำตัวเหมือนกับไม่ยอมไม่เกรงกลัวกฎหมายเพราะว่าคนนอกกฎหมายเนี่ยเขาจะทำผิดกฎหมายอะไรก็ได้โดยการใช้อมิสินจ้างเนี่ยเป็นตัวนำร่องเรื่องอย่างนี้เราพบเห็นมา โอ้ยนมนานแล้ว มันเป็นอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้สำเร็จทันทีหนึ่ง คือมันมีอยู่หลายประเภทนะครับถ้าจะเคลียร์รถแต่งสวยเดือนหนึ่งต่อคันไม่เกิน สองพัน ถึง สามพัน บาท
เคลียร์เฉพาะรถแต่งสวย
แล้วรถแต่งสวย แล้วก็วิ่งฝาได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ถ้าเป็นเคลียร์เรื่องน้ำหนัก สมมุติว่าถ้าน้ำหนักเขากำหนดอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าร้อย กิโล ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ แต่ทุกวันนี้ถ้าสมมุติว่า บรรทุกเป็น เจ็ดหมื่น กิโล ราคาก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับแต่ถ้าจะเคลียร์กันแบบน้ำหนักไม่มี limit ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าพัน นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ผมคิดว่า ทุกวันนี้เราถูกตบตา จากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับว่า รับเคลียร์ นะครับแต่เวลาเราร้องไปก็แกล้งจับ เพื่อโชว์ผลงานหน่อยหนึ่งสามคันสองคันแต่รถที่แบกน้ำหนักอ่ะ มันเป็นแสนคัน ถามว่าในสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมกลัวไหม ผมไม่ได้กลัวนะ ผมพูดเรื่องจริงแต่ถ้าคิดว่า ผมกล่าวหา นะครับ เอาคนที่บอกว่าผมพูดไม่จริงเนี่ย มาดีเบตกับผมเลย เวทีไหนก็ได้ แล้วถ้าคิดว่าคนที่ยังรับอมิตสินจ้างอยู่ยังไม่เลิกการกระทำอย่างนี้นะครับ มันจำเป็นฮะที่เราต้องต้องแฉบทเปลือกสักทีหนึ่ง
หรือกฎหมายไม่มีความหมายดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
สนคณะกีฬาครั้งใหญ่เสียหายอย่างตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ
ไฟไม่ทำรอยเยียวยา